สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมค่ะ โครงการภูนาวิวค่ะ ทำเลเทพค่ะ วิวภูเขาเนี่ย180 องศาเลยค่ะ ไม่ไกลกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครนายก ของเรานะคะ ทุกแปลงโฉนดคุดแดงค่ะ พร้อมโอนค่ะ อันดับแรก ทำความรู้จักกับเจ้าของโครงการหน่อยค่ะ คุณมาดามออนค่ะ ที่ดินสวย คุณมาว่าที่ดินแปลงเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นความฝันของเขาเลยค่ะ เขาอยากได้ที่ดินที่ใกล้กรุงเทพมหานครเดินทางสะดวกไป แต่ อากาศบริสุทธิ์ คุณออนมายังไงไปยังไงคะ แนะนำหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะออนนะคะ อย่างที่บอกค่ะคือ เราชอบธรรมชาติเนาะแล้วก็นครนายกเป็นจังหวัดที่ เมืองธรรมชาติแต่ใกล้กรุงเทพค่ะ มาเพียงชั่วโมงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นนะคะ จากกรุงเทพเนาะเดินทางสะดวกมาก โครงการนี้มาจากกรุงเทพก็มาทางถนน 305 รังสิตนครนายกเนาะแล้วก็เลี้ยวเข้าแยก ในร้อยจปรได้เลยนะคะ มาถึงตรงนี้พิกัดตรงนี้ง่าย ๆ เลยค่ะ ก็คือ พิกัดแยกจปรนั่นเองค่ะ
จาก โรงเรียนในร้อยจปรมาที่พื้นที่นี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
จาก
เดินทาง
โรงเรียนในร้อยจปรประมาณ 6 กิโลนะคะ
ประมาณ 6 กิโลเท่าแปลงเนี้ยที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ที่นั้นนะ
มันใกล้ถนนอะไรคะ ถนนด้านหน้าเนี่ยค่ะ
ใก ล้ถนนสุวรรณสอนค่ะ หรือถนน 33 นะคะ เส้น 33 ถนนสุวรรณสอนถนนหลักเลยค่ะ ใกล้เข้ามาเพียง 140 เมตรเท่านั้นนะคะ และก็ใกล้ถนนเส้นจปรนะคะ ที่จะมุ่งหน้าเข้าโรงเรียนในร้อยจปรตรงนี้คือ 100 เมตรเท่านั้นค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังที่ที่เรานั่งอยู่เห็นไหมคะ เห็นวิวภูเขาไหมคะ
โอ้วิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ
สวยงามมากอากาศเย็นมากค่ะ อากาศเย็นสบายมากๆเลย
180 องศาเลยค่ะ
นั่งเนี่ยบอกตรงๆนะคะ ถ้าเผลอนี่เผลอหลับได้เลยค่ะ นะคะ ใครที่อยากพักผ่อน ใครที่อยากหาที่ดินเนี่ย คือเราปลดเกษียณแล้วเนี่ย เราอยากหาที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่อปลูกบ้านนะคะ หรือท่านใดเนี่ยอยากเก็งกำไรกับที่ดิน นะคะ โครงการนี้พี่บุญนำค้าที่ดินนะแนะนำเลยค่ะ เพราะโครงการแบบนี้ หายากมาก โครงการที่มีวิวเขา มีน้ำมีไฟพร้อม ถมพร้อม แถมทั้งถม แถมทั้งน้ำ แถมทั้งไฟ เจ้าของโครงการดูแลให้หมดค่ะ เพราะเจ้าของโครงการเนี่ย คือเราไม่ได้มีเฉพาะโครงการนี้โครงการเดียว แต่ละโครงการเนี่ยเราคิดว่าเราชอบแบบไหน เราอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ นะคะและโครงการเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ โครงการที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ แยกจปรนะคะ จังหวัดนครนายก ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ
แล้วตัวเมืองนครนายกมาที่ที่ดินแปลงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เพียง 6 นาทีเท่านั้นค่ะ
6 นาทีเห็นไหมคะ
สะดวกมากๆเลยค่ะ
สะดวกมากถนนใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ถนนใหญ่เลยค่ะ เส้นสุวรรณศรเลยค่ะ
และโครงการนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันเข้าออกได้กี่ทางคะ
ทั้งหมด 4 ทางด้วยกันนะคะ
ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ถนนสุวรรณศรเข้ามาตรงๆตรงนี้เลยนะคะ
แนะนำหน่อย
ก็เข้ามาเพียง 140 เมตร 140 เมตร ถนนเส้นจปรถนนหลักตรงนี้ก็เข้ามาเพียง 100 เมตรเท่านั้น และก็ถนนเส้นโคกม่วงค่ะ เป็นถนนเส้นคอนกรีตเข้ามานะคะ อันนั้น
ค่ะ
ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็มีทางอู่พยอมเนาะ อันนี้ก็
ทางด้านหน้านี่เลยค่ะ
ค่ะเป็น
ด้านหน้าด้านหลังที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นที่สัญจรของ
ใช่ค่ะ คนในพื้นที
คนแถวนี้เลยในพื้น่ที่เลยค่ะ
คนในพื้นที่เลยแปลงเนี้ย มันพรีเมียมยังไงกันมันว้าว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 ยังไงมั่งแปลงเนี้ย
พรีเมียมสุดๆก็คือเรามีวิวเขาให้เลยนะคะ 180 องศาแบบนี้เลยค่ะ
อืม อืม
เขางามมาก แล้วเป็นทำเลทองค่ะ หน้าจปรเลยนะคะ ชิดติดถนน4เลนเลยค่ะ
อืม อืมที่ดินแปลงเนี้ยเราแถมอะไรบ้างคะถ้าซื้อไปเราแถมอะไรบ้าง
เราฟรีถมดินให้เลยนะคะ เต็มพื้นที่เสมอถนนโครงการ
อ้าว
ฟรีโอนทุกรายการไม่ว่าจะค่าโอนค่าภาษี
อืมอืม
ทุกอย่างเรารวมให้หมดค่ะ นอกจากนั้น
อืม
ไฟฟ้านะคะ 3 เฟสเข้ามาเลยค่ะ
อื
และประปานะคะ
ม
พร้อมลงให้ถึงหน้าแปลงทุกแปลงค่ะ
เห็นไหมคะไฟฟ้านี่นะคะสำคัญที่สุดค่ะโครงการนี้เราดูแลเรื่องไฟฟ้านะคือหัวใจของโครงการเลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองอยู่ ใครที่กำลังหาที่ดินอยู่ใครที่อยากลงทุนกับที่ดินแปลงนี้นะคะภูนาวิวค่ะที่ดินวิวภูเขา180องศา เดี๋ยวเราจะฝาก ติดต่อไว้ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะนอกจาก นครนายกเนี่ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวถูกไหมคะมีน้ำตกหลายที่แต่อยากทราบว่านครนายกมีอะไรดีคะคุณออน
ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ น้ำตกนะคะ น้ำตกหลายอย่างเลย
อืม
เขื่อนขุนด่านปราการชนเนาะน้ำตกนางรองสาลิกา
อืม
วังตะไคร้
อืม อืม
มีชื่อเสียงหมดเลย ตอนนี้สวนลุงเล็กนะคะกำลังมาแรงนะคะ
อืม
ตรงแถวนั้นก็มีล่องแก่งอะไรเยอะแยะ ก็คือการผจญภัยแนวธรรมชาติ
อืมอืม
เยอะแยะ
อืม
แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนที่แนวธรรมชาติ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายไปกับธรรมชาติสายน้ำภูเขาลำธารนะคะ
อืม อื
ที่นี่
ม
รับรองเลยค่ะว่าใครต้องการนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
อืม
อยากมีบ้านพักตากอากาศ อยากอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ก็ต้องเป็นที่นี่ค่ะ นครนายกค่ะ
นครนายกอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะจังหวัดนครนายกเนี่ยใกล้กรุงเทพมหานครแค่ ประมาณสักชั่วโมง10นาทีชั่วโมง20นาทีเท่านั้นการเดินทางนะคะถนนเนี่ยเมื่อกี้พี่บุญนำค้าที่ดินมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างที่ทราบว่าพี่คนจังหวัดฉะเชิงเทราถนนทุกเส้นเนี่ยค่ะกำลังขยาย เพราะฉะนั้นอนาคตนะคะการเดินทางนี่บอกได้เลยค่ะจะเร็วกว่าเดิมจะเดินทางได้สะดวกกว่าเดิมค่ะ ใครที่มองหาที่ดินนะคะแปลงนี้นะคะตอบโจทย์ค่ะอย่าช้าค่ะเพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาแจ้งมาว่า ถ้าเกิดว่าเราถมพร้อมไฟฟ้าประปาติดตั้งเสร็จ เราต้องขออนุญาต ขึ้นราคา 10% จากราคาที่เราขายอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้เราขายราคานี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเรารอน้ำรอไฟขยายอยู่ค่ะ นะคะแล้วราคายังไงคะคุณออนราคาขายยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาขายของเรามีทั้งก็คือแปลงเล็ก 200 ตารางวานะคะ แล้วก็แปลงละ 1 ไร่นะคะ มี 2 ขนาดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ 200 ตารางวาเนี่ย ราคา 5,000 บาทต่อตารางวา ส่วน 400 ตารางวาหรือ 1 ไร่เนี่ยก็คือ 4,750 บาทต่อตารางวาค่ะ
เห็นไหมคะ ซื้อเป็นงานเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นไร่ปุ๊บราคา drop ลงทันทีเห็นไหมคะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทันทีปกติตารางวาละ 5,000 บาท1ไร่เนี่ยจะ2ล้านพอดีแต่อันนี้1ไร่ราคาแค่
1,900,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะจัดโปรลดให้ลูกค้าทันทีค่ะ 100,000 บาททันที
และอีก
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เงินสดนะคะ ถ้าซื้อเงินสดนะคะ ลดไปเลยค่ะ ไร่ละ 100,000 บาทค่ะ
เห็นไหมคะนอกจากเราจะจัดโปรให้ลูกค้าแล้ว 100,000 บาทนะคะวันจองทันทีแล้ว วันโอน ถ้าใครซื้อเงินสด นะคะอย่างที่มาดามออนบอกถ้าซื้อเงินสดวันโอนเนี่ย ฟรีให้อีก 100,000 บาทค่ะเท่ากับ1ไร่เนี่ยเราจะซื้อในราคาแค่ 1,800,000 บาทเท่านั้น นะคะ 200,000 บาทเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เอาไปถมเพิ่มได้เอาไปทำอะไรได้มีประโยชน์ในโครงการนี้แน่นอนค่ะเงิน 200,000 บาทเนี่ยได้ทันที นะคะได้ทันทีค่ะ แล้วถ้าราคาเงินสดเนี่ย เราได้ลดและ เพิ่มอีก 100,000 บาทถูกไหมคะ
ใช่
ถ้าเป็นราคาเงินผ่อนลูกค้าจะมั่นใจได้ยังไงคะถ้าซื้อกับเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินผ่อนแล้วมันมีปัญหาเรื่องซื้อเงินผ่อนผ่อนจนหมดแล้วข่าวดัง แต่ซื้อกับเราจะมั่นใจได้ไงว่าซื้อแล้วได้ที่แน่นอนค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ คือออนอ่ะไม่ได้ทำแค่โครงการนี้โครงการเดียวในจังหวัดนครนายก
ค่ะ
เรามีหลากหลายโครงการ
คุณออนเนี่ยนอกจากโครงการนี้นะคะโครงการนี้คุณออนเปิดมานานหรือยังคะที่เรากำลังขายอยู่เนี่ย
โครงการนี้ประมาณ 8 เดือนค่ะ
8 เดือนเท่านั้นโครงการเพิ่งเริ่มได้8 เดือนค่ะแต่เราขายไปหลายล็อกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เราขายไปหลายล็อกนะคะเหลือไม่มากแล้ว เหลือเพียงในโครงการเนี่ยมี9ล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือไม่ครบแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครจะทักมาเดี๋ยวดูเบอร์โทรศัพท์ ช่องทางการติดต่อด้านหลัง ลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจแน่นอน ถ้าจะโอนเลยเนี่ยเราลด 100,000 บาทอย่างที่พูดเมื่อกี้ แต่ถ้าซื้อเงินผ่อนราคาที่คุยไว้เนี่ยจะไม่มีการบวกเพิ่มแน่นอนค่ะ สบายใจได้นะคะ
0% ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ
0% ค่ะ ราคาไหนราคานั้น เราให้ระบุในสัญญาก็ได้
ถ้าอยู่
ตรงหน้าโครงการนี้นะคะ ถ้าไปชลบุรีเนี่ยผ่านฉะเชิงเทราเนี่ยแป๊บเดียวเลยค่ะ จะไประยองก็ใกล้ เข้ากรุงเทพก็ใกล้
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องคุณต้องอยู่กรุงเทพนะคะ คุณอาจจะอยู่ชลบุรีอยู่ระยอง อยู่ฉะเชิงเทราอยู่ปราจีนเนี่ยพื้นที่เนี้ยมันจะเชื่อมต่อติดต่อกับโครงการนี้ค่ะ มันจะติดต่อกับจังหวัดนครนายกการเดินทางเนี่ย สะดวกที่สุดค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับใครคะคุณออน
เหมาะกับ วัยเกษียณก็ได้นะคะ อยากจะมีบ้านพักวัยเกษียณนะคะ ใครก็ได้นะคะ อยากมีบ้านพักตากอากาศวิวเขา ทำเลดีๆ ชุมชนน่าอยู่ ปลอดภัยนะคะ เข้าออกสะดวก การจับจ่ายใช้สอยอะไรก็มีทุกอย่างที่นี่ค่ะ เซเว่น โลตัส บิ๊กซี คาเฟ่ ร้านอาหาร ตลาด พร้อมทุกอย่าง โรงพยาบาลนะคะ ในร้อยจปร.ก็มีนะคะ โรงพยาบาลนครนายกนะคะ
แล้วมองว่าอนาคตเนี่ยที่ดินแปลงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะเพราะว่าด้วยทำเลทองนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ตรงนี้ราคาปรับขึ้นแน่นอนนะคะ และยิ่งเรามีสาธารณูปโภคที่ครบครันแล้วเนี่ย ราคาเราเพิ่มขึ้นแน่นอน
เราปรับขึ้นแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่า
10%
แนะนำลูกค้าใหม่มาแนะนำเพื่อนมานะคะ เราเนี่ยยินดีขายราคาเดิมให้เลยค่ะ นะคะขายปลดเกษียณแล้วต้องการบ้านพักอาศัยหรือถ้าเป็นนายทุนนี่เก็งกำไรนี่เหมาะไหมคะ
เหมาะมากๆค่ะ
ค่ะเพราะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เข้ามาเนี่ยพอดีเจอลูกค้าเขาซื้อแปลงหน้า เขาจะเปิดขายแล้วนะคะหน้ากว้างมากเขาจะเปิดขายแบ่งเป็นล็อกๆเห็นไหมคะเขาซื้อต่อจากเราไปปุ๊บเขาสามารถเปิดขายได้กำไรเลยเนาะ
ธุรกิจพูลวิลล่า
ใช่ค่ะธุรกิจพูลวิลล่าเนี่ย
ตอนนี้กำลังมาค่ะ
ใช่ธุรกิจพูลวิลล่าเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นธุรกิจพูลวิลล่าเนี่ยเหมาะมาก
กำลังมา ใช่
ที่ว่าเหมาะเพราะอะไรมันใกล้ตัวเมืองนครนายก และมันใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่พูดเมื่อกี้น่ะ บอกได้เลยค่ะ
แล้วแถวนั้นก็ยังมีสไตล์เนี้ยเยอะแยะเลย
ใช่ใครคิดจะทำพูลวิลล่าใครคิดจะลงทุนกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยทักตรงมาที่คุณออนได้เลยค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะอันนี้ขอสัมภาษณ์ก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจที่สุดของที่ดินแปลงนี้
นะคะ คุณพี่คะ
ค่ะ
ประทานโทษค่ะ ตอนนี้คุณพี่นั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีต้นไม้อะไร แต่ว่ารู้สึกร้อนไหมคะ
ใช่ เย็นมากเลยค่ะมาคุยกันได้ทุกเงื่อนไขนะคะเราอยากให้ทุกท่านน่ะ
เย็นได้ทุกเงื่อนไขค่ะ
มีที่อยู่มีบ้านในฝันค่ะ นะคะพอเราทำงานมาทั้งชีวิตบางทีเราก็เหนื่อยใช่ไหมคะบางทีเราอายุเยอะแล้วเนี่ยก็เหนื่อยอย่างพี่นำเนี่ยก็อายุเยอะแล้วเนี่ยแต่บังเอิญพี่นำโชคดีที่ว่ามีบ้านอยู่ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
อากาศมันก็ดีแต่หลายท่านเนี่ยมีบ้านอยู่ในตึก อยู่กับตึก
อืม
อยู่กับควันพิษเนี่ยนะคะ เข้าใจความรู้สึก
ใช่ใช่ค่ะออนอยู่สภาพนั้นอยู่เนาะ
ใช่ ใช
ก็คือเนี่ยค่ะอยากจะมาทำอะไรแบ่งปันให้กันได้อยู่ได้อาศัยในแนวธรรมชาติแบบนี้ค่ะลมเย็นๆนะคะแต่ว่า
่ อืมค่ะ
ยังไม่ต้องใช้เวลาแบบมากไม่ต้องเหนื่อยเกินนะคะที่นี่ใกล้กรุงเทพค่ะ
ใช่ ใช่เดินทาง ไม่ไกลและที่สำคัญเรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อนเห็นไหมคะโครงการนี้นะคะถ้าใครสนใจทักด่วนเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเราไม่ใช่มีเฉพาะเงินสดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ และเงินผ่อน
เงินผ่อนเราก็มีนะคะเงินผ่อนเนี่ยเราผ่อนตรงกับเจ้าของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนตรงกับเจ้าของมีดอกเบี้ยไหมคะ
ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ 0% ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ
ไม่มีดอกเบี้ย 0% ใช่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยได้ยินจากปากของเจ้าของโครงการเนี่ยมั่นใจการผ่อนนะฟรีดอกเบี้ยค่ะแล้วเราผ่อนยังไงคะให้ผ่อนกี่ปีคะ
ได้เลย ผ่อนได้สูงสุด3ปีค่ะหรือ36เดือนนั่นเองค่ะ
โอ้ โอ้เนี่ยเห็นไหมมีเวลาค่ะ มีเวลาในการที่เราจะหาเงินเนี่ย ถึง3ปี เห็นไหมคะพอทักเข้ามาแล้วคุยรายละเอียดกันค่ะ
หรือ
ชอบโอเควางจอง
แล้วก็
ค่ะ
คือการผ่อนตรงของเราอะค่ะพี่บุญนำ
ค่ะ ค่ะ
ทำสัญญาแล้วสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลย อ่า
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ วางจองปุ๊บทำสัญญาปุ๊บ สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในเนื้อที่ได้เลยค่ะน้ำไฟนี่นะคะยังไงคะน้ำไฟ
เข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราดำเนินการแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอีกไม่นานนี้ไฟก็จะมาแบบเสามาแบบสวยๆเลยนะคะใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็มีบ้านน็อกดาวน์ลงมาก็สามารถมาอยู่กับฟินๆกับ
ค่ะ มาแบบ อยู่ได้แล้วได้แล้วค่ะ
อินกับบรรยากาศแบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่เพราะในสัญญาเราระบุชัดเจนนะคะเรื่องน้ำเรื่องไฟเพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ ถ้าใครซื้อแล้วกลัวไม่ได้ที่ใช่ไหมคะเพราะมันเคยมีข่าวว่าซื้อที่ดินกันผ่อนแล้วไม่ได้ที่
มาอยู่ก่อนเลยค่ะ
ก็คือ มาเข้ามาใช้ประโยชน์ในเนื้อที่ได้เลย นะคะเข้ามาใช้ประโยชน์ในเนื้อที่ได้เลยคุณจะมาตักบ่อเพิ่มหรือคุณจะถมที่เพิ่ม เราก็ยินดีค่ะการให้คำแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถมเรื่องแมคโครตักบ่อยังไงเราแนะนำให้
ใช่ค่ะเรามี connection ค่ะ
เราคอมเมนต์เราแนะนำให้เนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะให้คุณลูกค้าเนี่ยคุยตรงกับเจ้าของได้เลย
ดูแลกันไปยาวๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโครงการเราเนี่ยเราไม่ได้มีโครงการนี้โครงการเดียว
ใช่ค่ะเรามีหลายโครงการค่ะที่นครนายกเนาะแล้ว
มีหลายโครงการที่นครนายกมีกี่โครงการคะ
ตอนนี้ ประมาณ 7-8 โครงการเลยค่ะของออนนะคะ
เฉพาะนะคะเฉพาะที่จังหวัดนครนายกเนี่ย
นครนายกค่ะ
มี 7-8 โครงการแต่โครงการเนี่ยพี่นำเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยประทับใจ
หลงไหลนครนายก
นั่งนานๆเนี่ยรู้สึกเลยค่ะว่ามันเย็น นั่งนานๆเนี่ยปกติจะร้อนมากเดี๋ยวช่วงเที่ยงๆเนี่ยเราคุยกันเนี่ย จะร้อนมากแต่เนี่ยนั่งแล้วเย็นสบายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เย็นสบายมากพี่นำเองก็ประทับใจว่าโอ้โหเข้ามาแล้วเนี่ยโอเคมากเลย
แล้ว
นะคะ
ออนการันตีด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ออนมีหลากหลายโครงการก็จริงแต่ที่ที่ออนเก็บไว้อยู่
ใช่ อ่า
กับหุ้นส่วนคนละแปลงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่อืม
เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะคะ
อืมถ้าโครงการไม่ดีจริง เจ้าของโครงการไม่เก็บค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่นำก็เป็นหนึ่งที่เป็นเจ้าของโครงการโครงการไหนดีๆเนี่ยพี่นำจะเก็บไว้อยู่เองหนึ่งแปลงแปลงนี้พี่นำกล้าการันตีถ้าเจ้าของโครงการเก็บไว้เนี่ยคือเขาเลือกแล้ว
เราจะทำบ้านจริงด้วยค่ะจะทำบ้านสวนจริงด้วยที่นี่นะคะ
อืม ทำบ้านจริง อ่าใช่
มาแลกแกงกันได้นะคะ
อืม <laughs> มาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะและทีนี้ช่องทางการติดต่อล่ะคะคุณออน
ค่ะช่องทางการติดต่อก็คือแฟนเพจนะคะมาดามออนที่ดินสวย
ค่ะ
TikTok มาดามออนที่ดินสวย YouTube ก็มาดามออนที่ดินสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0917895563 ค่ะ
ค่ะ